ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ และในคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบกรรมใดรอจัดหนัก มือที่สามและคนรักเก่าของคุณอยู่นะคะ เราก็จะแบ่งให้มือที่สามแล้วก็คนรักเก่าของคุณนะคะว่ากรรมอะไรที่รอจัดหนักเขาสองคนอยู่ ซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณนะคะ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ รักสามเศร้า เราหลายๆคน ริบ้า ราศีตุลธาตุลม มาราศีเมษ ราศีพิจิก เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกันมังกร แซเทิร์น คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ พลูโตธาตุลม มิถุนตุลกุม ปราเซอร์ราศีมีนธาตุน้ำ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสธาตุดิน มูนราศีมีนราศีกรกฎ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมี เจ็ด ยี่สิบสอง สิบเจ็ด สิบสอง สิบแปด ยี่สิบหก สิบเก้า แล้วก็สิบสี่ เรามาดูก่อนว่าสิ่งที่คุณนะเจอหรือว่าสิ่งที่เป็นบุญบารมีของคุณณตอนนี้เวลานี้นะเป็นเรื่องอะไรณตอนนี้ พลังงานของคุณนะคะ หลังจากที่เจอสถานการณ์เหตุการณ์นะชีวิตรักที่ยอดแย่มาแล้ว ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรมีการไปรักษานะคะ ไปหาคุณหมอเนาะนะคะ ก็มีการที่แบบ ฮีลลิ่ง เยียวยาความรู้สึกของตัวเอง หาคุณหมอบ้างแหละนะคะ หาแรงบันดาลใจบ้างแหละ หรือว่าบางคนท่านนะคะ ก็เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนช่วยเหลือผู้อื่นน่ะนะคะ มีบุญบารมีในด้านของการช่วยเหลือ support ผู้อื่นนะคะ แล้วก็รักความถูกต้องนะ รักความยุติธรรม ไม่เอ็นเอียง ไม่ฝักใฝ่นะคะ ในสิ่งไม่ดีเนาะ ชีวิตก็มีบุญบารมีสูงส่งนะคะ ทำให้สนับสนุนเกื้อกูลคุณในเรื่องของอาชีพการงานนะ คุณอาจจะมีธุรกิจการงานที่มันโดดเด่นนะ เป็นเจ้าคนนายคนรับราชการ หรือว่านะ คุณมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะ คุณสามารถบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้นะคะ เออ ส่วนคนที่คิดร้ายกับคุณรู้ไหม อาจจะเป็นมือที่สามหรือว่าคนรักเก่าคุณก็ได้ ที่เขาล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ เขาทำร้ายคุณอะนะ สุขภาพร่างกายของเขาก็ไม่แข็งแรงหรอกนะ หรือว่าถ้าหากคุณล้มหมอนนอนเสื่อนะ คุณก็เหมือนกับว่าเออจะกลับมาพลิกฟื้นนะคะ แข็งแรงอย่างรวดเร็ว และพลังงานของคุณเนี่ยนะเป็นพลังงานเหมือนกันที่แบบคือ เอ่อ กายเป็นหญิงแต่ใจนั้นเป็นชาย หรือว่าถ้ากายเป็นชายใจก็เป็นหญิงนะมีความแข็งแกร่ง นะแล้วก็มีพลังงานของคนที่แบบคือคาดเดาคุณไม่ถูกอ่ะ คุณมีความจิตใจดีมีความเมตตามากๆเลย นะในด้านของความรักไม่ว่าจะเป็นความรักเพื่อนนะรักคู่รักคนรัก นะมีความรักความเมตตาไม่หวังผลตอบแทนใดๆ นะคะเป็นคนที่อารมณ์สุนทรีชอบร้องรำทำเพลงมีความรู้มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะด้านนะเห็นไหมมีวิชาชีพ นะที่สามารถจะนำมาเลี้ยงดูตัวเองได้ นะในเรื่องของการเงินการงานที่มั่นคง นะตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่าการทำความดีของคุณ บุญกุศลที่คุณทำก็มักที่จะถูกมองนะจากคนที่คิดลบ จากคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะโดยเฉพาะกลุ่มอีกาเนาะกลุ่มคนที่แบบสีดำอ่ะ กลุ่มคนที่ toxic กลุ่มคนที่คิดร้ายนะคะทั้งๆที่เราทำดีเนี่ย นะทั้งๆที่เราเหมือนกับว่าเออถ้าเป็นหมอดูก็คือเป็นหมอดูที่แบบไม่ได้หวังผล นะในเรื่องของการที่ว่าจะต้องให้ใครมาแก้ดวงอะไรเงี้ยเราเราไม่ได้พาดพิงถึงคนอื่นแต่เราไม่ได้ทำแบบนั้น นะคะเรา คือประมาณที่แบบว่าเราไม่เชื่อหรอกว่ากรรมที่เราทำเนี่ยมันจะ มันจะสามารถที่จะ นำดวงไปแก้ได้ สิ่งที่เราจะต้องยอมรับก็คือเราทำเราทำผิดอะไรเราต้องยอมรับผิดนะคะแล้วเราก็อย่าหันไปทำผิดอีก นะคะหันไปสร้างบุญสร้างกุศลนี่คือสิ่งที่พยายามบอกตลอดนะคะว่าทำกรรมอะไรไว้แล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมีพิธีกรรมอะไรที่จะมาแก้ดวงได้ นะคะแก้กรรมได้นะนอกจากเหมือนกับว่า เออเราหยุดทำกรรม นะแล้วเราก็สร้างบุญสร้างกุศลซะ นะเห็นไหมบุญกุศลนำพาให้ชีวิตของคุณได้พบเจอคู่รักคนรักที่ดีเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี นะเจอแต่คนดีๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มือที่สามและคนรักเก่าของคุณเนี่ยนะคะหลังจากที่เขาได้ครอบครอง คนรักเก่าของคุณไปแล้ว เขาสองคนจะต้องได้รับผลกรรมอย่างไร กรรมอะไรที่รอรอจัดหนักเขาสองคนอยู่นะคะ เดี๋ยวขอส่องสถานการณ์ชีวิตรัก สถานการณ์ชีวิตรักของเขาสองคนก่อนณตอนนี้เวลานี้ ประสบพบเจอนะคะเหตุการณ์ ชีวิตรักนะคะเป็นไปในรูปแบบไหน ความรักความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้นะคะ อยู่ในสถานการณ์แบบไหน ต้นปีใหม่แล้วเราต้องปลดเราต้องมาตรวจพลังงานใหม่นะทุกคน หกคทา เหมือนชีวิตการงานราบรื่นเนาะ ชีวิตการงานเหมือนประสบความสำเร็จนะคะ แต่เหมือนกับว่า อ่า อาจจะเหมือนกับ อ่า คนรักเก่าของคุณ หรือว่ามือที่สามก็ได้นะ คือการงานของเขาอะประสบความสำเร็จแหละ แต่ก็อยู่ในการจับจ้องนะ อยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ที่รู้สึกมองว่า ชีวิตของ พวกเขาสองคนเนี่ย เหมือนแม้ในเรื่องของการงานมันจะดีนะ แต่การเงินไม่ดีนะ เหมือนพวกเขาทำตัวเหมือนเป็นคนรวยอะนะ ซึ่งอยู่ในสายตาของคนรอบข้าง นะ เพราะว่าเขา พวกเขาทำ ทำตัวทำพฤติกรรมเหมือนแบบ อ่า ประมาณที่แบบเป็นเศรษฐีอารมณ์เนี้ยนะคะ ใช้จ่ายแบบเป็นเศรษฐี ใช้จ่ายเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือว่าพยายามแสดงออกให้คนอื่นนะ มองว่าคู่รักคนรักเนี่ย ยังรักกันอยู่ นะคะ ยังไม่ไป ยังไม่ได้ไปไหนแต่จริงๆแล้วไปแล้วนะ แต่จริงๆแล้วนะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่ไปสานสัมพันธ์ กับคนอื่นไว้เรียบร้อยแล้ว ปันใจนอกใจแล้วนะคะ พลังงาน The Emperor นะคะ มี มีการไปเริ่มต้นใหม่ มีการไปสานสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่เรียบร้อยละ เหมือนปันใจให้กับคนอื่นเรียบร้อยแล้วอะนะ แต่คนนึงก็คือแบบพยายามจับผิด พยายามดูอยู่นะว่า เออ ไปสานสัมพันธ์กับใครวะอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนรู้อยู่ ว่าใครคนใดคนหนึ่งมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามา แต่ก็เหมือนกับว่า คือไม่มี ไม่สามารถที่จะแสดงออกเรียกร้อง สิทธิของตัวเองได้ นะ เห็นไหม ความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะยื้อไว้ได้แล้ว เพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ไปมองหาความสัมพันธ์อื่นแล้ว เพราะว่า The Emperor เนี่ย มีอำนาจมากกว่า มีอำนาจในเรื่องของการงานมากกว่านะ มีอำนาจในเรื่องของการเงินมากกว่า นะ ถ้าแบบมือที่สามไม่ได้ทำงานเนี่ย คนรักเก่าของคุณก็มีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือกว่ามือที่สาม แล้วทำให้เขาเนี่ยคือก็ต้องมีในเรื่องของการเลือกความสัมพันธ์อื่นเข้ามาได้ด้วยนะคะ มือที่สามเนี่ยจะไม่สามารถปริปาก บ่นนะ หรือว่าพูดออกมาได้ ต้องยอมรับอะ ยอมรับว่าตัวเอง อ่า เป็นแม่บ้านเฉยๆ อยู่บ้านเฉยๆ นะ แล้วก็พึ่งพาอาศัย เงินจากคนรักเก่าของคุณ นะ ก็เลยปริปากบ่นไม่ได้ไง ถ้าแบบเถียงเงี้ย เดี๋ยวจะไม่ได้ตังค์ใช้อารมณ์นี้ นะคะ ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นการยอม เป็นการรู้แหละ ว่าคนรักเก่าของคุณอาจจะนอกใจไปมีความสัมพันธ์อื่น แต่มือที่สามก็ห้ามปรามไม่ได้นะคะ นี่คือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิบากกรรมอะไรรอจัดหนัก มือที่สามและคนรักเก่าของคุณ เขาเป็นคนละคนกันไงเราก็ต้องแบ่งนะคะ วิบากกรรมอะไรรอจัดหนัก อันนี้ของคนรักเก่าของคุณเอาไว้ก่อน มาฟังของมือที่สามก่อน มือที่สามจะถูกวิบากกรรมอะไรจัดหนัก King of Wands มือที่สามเขาก็ มีในเรื่องของการที่ อาจจะมองหา อาจจะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะในการมองหา ข้อผิดพลาด ในความรักเนาะ คือปรึกษาใครไม่ได้ไง ก็เลยต้องหาข้อผิดพลาดเองว่าฉันผิดอะไร นะทำไมฉันไม่สามารถที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้ได้ อารมณ์เนี้ยนะ คืออดีตเนี่ยคือเคยเป็นคนที่ถูกรักมากๆ เคยเป็นคนที่ถูกเปย์ เคยเป็นคนที่แบบเรียกร้องอะไรได้อย่างนั้นเลยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ คนรักเก่าของคุณ เหมือน ทำให้มือที่สามเครียด เครียดเพราะอะไร เครียดเพราะว่ามือที่สามไปได้ยินเพื่อนสังคมญาติพ่อแม่พี่น้อง นะคะ มีการที่แบบเหมือน ไม่ สนับสนุน ไม่ชื่นชม ให้อยู่กับมือที่สามอีกต่อไปแล้ว เออนะญาติพี่น้องเพื่อนสังคม ก็ได้ที่ไม่สนับสนุนให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยอยู่กับมือที่สาม นะคะเออให้คนรักเก่าของคุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือนะสลับสับเปลี่ยนได้ก็คือมือที่สามเนี่ย เหมือนถูกญาติพ่อแม่พี่น้องของเขาเองนั่นแหละให้เลิกกับคนรักเก่าของคุณ เพื่อที่จะไปเลือกความสัมพันธ์อื่น นะที่ดีกว่าแต่มือที่สามเครียดมากเลยนะ มือที่สามไม่ยอมนะคะทั้งสองกรณีเลย มือที่สามไม่ยอม และมือที่สามทำไงอีก ก็พยายามที่จะหาวิธีไง พยายามที่จะใช้สมองไอเดียของตัวเองความรู้ความสามารถของตัวเอง เพื่อที่จะเปลี่ยน นิสัย ของคนรักเก่าคุณ เขาพยายามเต็มที่เลยเนาะ เออประมาณนี้แบบว่า มือที่สามเนี่ยจะใช้คำพูดหรือว่าการกระทำ ของตัวเขาเอง ไปพูดไปเกลี้ยกล่อมให้คนรักเก่าคุณเนี่ยเธอเลิกเจ้าชู้เถอะ เธอเมื่อไหร่เธอจะเลิกเจ้าชู้เมื่อไหร่เธอจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นเมื่อไหร่เธอจะเลิกติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้น เมื่อไหร่เธอจะคือแบบเออรักฉันคนเดียวเมื่อไหร่เราจะได้อยู่ด้วยกันนะแบบเออคู่ผัวตัวเมียไม่ใช่แบบอยู่แบบเนี้ยนะคะอยู่แบบต่างคนต่างอยู่หรือว่าอยู่ในรูปแบบของการที่นะเออโสดแหล่ไม่โสดแหล่อะไรประมาณเนี้ยนะคะมือที่สามมีการ เรียกร้องขอร้องให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยเปลี่ยนนิสัยความเจ้าชู้หรือว่าเปลี่ยนนิสัยการติด ติดเที่ยวติดดื่มก็ได้ นะคะบังคับก็แล้วเกลี้ยกล่อมก็แล้ว นะคะ เออ เอาผลประโยชน์มาอ้างก็แล้ว ก็บอกว่า เออ เธอ เธอกินไป เธอมีความสัมพันธ์อื่นไป มันก็ทำให้ยิ่งทำให้ชีวิตครอบครัวของเราเนี่ยมันมีปัญหารู้ไหม เออ กินไปก็เปลืองตังค์ หรือว่าไปมีความสัมพันธ์อื่นก็คือ เนี่ยเงินในครอบครัวเนี่ยไม่พอใช้ เธอเลิกกับคนนั้นเถอะ นะ เธอเลิกเบียร์เถอะ เธอเลิกดื่มเถอะ นะ แล้วก็มาอยู่กับฉัน ฉันจะดูแลเธอเอง อารมณ์เนี่ย แต่คนรักเก่าของคุณบอกไม่ ฉันจะใช้ชีวิตแบบเนี้ย เออ ถ้าเธอแบบไม่รักฉัน หรือว่าถ้าแบบครอบครัวของเธอไม่ ไม่ชอบที่ฉันดื่มเที่ยว ไม่ชอบที่ฉันมีความสัมพันธ์อื่นเยอะแยะมากมาย เธอก็เลิกกับฉันสิ เราก็อย่าเป็นอะไรกันสิ อารมณ์นี้นะคะ เหมือนคนรักเก่าของคุณก็พยายามเถียงกับมือที่สามตลอด เธอไม่ต้องมาบังคับฉันหรอก ยังไงฉันก็ไม่เลิก หรือว่ายังไงฉันก็ไม่ชัดเจนกับเธอ ฉันชอบความสัมพันธ์แบบเนี้ย ฉันชอบความสัมพันธ์ที่แบบ เรียกว่า third party รักสามเศร้า คือฉันมีความรู้สึกว่าฉันมีความสุข ฉันมีความรู้สึกว่าฉันสามารถที่จะบริหารจัดการได้ ฝ่ายนู้นเขาก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะ อารมณ์เนี้ย ถ้าแบบ อ่า มือที่สามนะคะ มือที่สามเป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่ง แล้วก็คนรักเก่าของคุณไปมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งมาซ้อนมือที่สามอีก แล้วคนรักเก่าของคุณก็เลยพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมบอกมือที่สามนะ ก็คนนั้นเขาก็ยอมเธอไง ให้เธอเป็น number one เออ เขาก็ไม่ ไม่มาขอร้อง หรือว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเธอนะ แต่มือที่สามบอกไม่ยอม ก็เธอไปอยู่ฝั่งโน้นมากกว่า เนี่ย เธออยู่ไกลฉันเนี่ย เธอไม่ยอมกลับมาหาฉันเลย เธอไม่เหมือนเดิม เธอไม่รักฉัน พอเธอไปมีความสัมพันธ์อื่นเนี่ยนะ แล้วฉันก็เนี่ย เหมือนฉันไม่มั่นใจเลยว่าเธอจะรักฉันจะอยู่กับฉันตลอดไปอารมณ์นี้ ทำให้มือที่สามเนี่ยพยายามพูด แล้วก็เกลี้ยกล่อมตกลงกับคนรักเก่าของคุณ แต่คนรักเก่าของคุณบอกไม่ ฉันไม่เอา ยังไงฉันก็ไม่เลิกกับคนนั้นหรอกนะคะ แต่ฉันก็ไม่ได้เลิกกับเธอ ฉันก็กลับมาหาเธออยู่นะ อารมณ์เนี้ย แต่มีมือที่สามเนี่ยคือทุกข์ใจมาก เสียใจ รู้สึกว่าตัวเองจะถูกแย่งชิงตำแหน่งอะนะ มือที่สามก็เลยวางแผนนะคะ วางแผนในเรื่องของการที่จะสร้างความมั่นคงนะ ในเรื่องของครอบครัว อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบเหมือนพูด หรือว่าตัดสินใจเด็ดขาด ใช้กฎหมาย ใช้คำพูด ใช้อำนาจนะคะ บังคับให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย คือชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเลือกมือที่สาม ให้เป็นคนในครอบครัว หรือว่าชัดเจนในเรื่องของการที่แบบเหมือน เออ ถ้าเธอไม่เลิกกับฝ่ายนั้น ฉันจะไปฟ้อง เออ ค่าเสียหายจากคนรักใหม่ของเธอนะ ฉันมีทะเบียนสมรสนะ อารมณ์เนี้ยนะ คนรักเก่าของคุณก็เหมือนกับว่าคือ เธออย่าทำอะไรแบบนั้นสินะ เหมือนจะโกรธนะ เหมือนจะโกรธนะคะ แล้วก็รู้สึกวิตกกังวลใจ แต่ก็สามารถเนี่ยพูด ควบคุมมือที่สามให้เชื่อฟัง นะคะ เธออย่าเพิ่งทำแบบนั้นสิ เขาไม่มีเงินมาให้เธอหรอก เออ ประมาณนี้นะ เขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากฉันเลย เออ ฉันจะให้เธอสองคนเนี่ยเท่าๆกันนั่นแหละ หรือว่าฉันจะให้เธอมากกว่าเขาอีกนะ เออ ถ้าเธอแบบว่าเธอจะไปฟ้องเนี่ย ฉันก็จะตัดสินใจที่แบบจะไปอยู่ฝั่งโน้นเลย แบบจะไม่กลับมาหาเธอเลย ฉันจะชัดเจนให้เธอเห็นเลย นะคะ เออ ถ้าเธอจะทำแบบเนี้ย แต่ถ้าเธอยอมให้ฉันแบบไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เธอก็จะได้เท่าเดิม เธอก็จะมีสิทธิเท่าเดิมนะ เป็น number one เหมือนเดิม แต่ฉันก็จะไปหาฝั่งโน้นนะ โดยที่ฝั่งโน้นเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรไง อารมณ์นี้นะคะ ก็เลยทำให้มือที่สามมีความรู้สึกไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเถียงคนรักเก่าคุณนะ เหมือนมีคนมาซ้อนอีกครั้งหนึ่งอะ หรือว่านะตกลงอะไรบางอย่างกับคนรักเก่าคุณไม่ได้เนาะ นี่คือกรรมนะคะ กรรมจัดหนัก กรรมจัดหนักคนรักเก่าของคุณเป็นเรื่องสุขภาพร่างกาย นะ ปัญหาสุขภาพร่างกาย ปัญหาจิตใจ ปัญหาของความที่แบบ มันเป็นปัญหาความรักความสัมพันธ์คาราคาซังเนี่ย เหมือนกับว่า เออ อยู่ อยู่กับมือที่สามก็ไม่มีความสุขนะคะ แม้จะไปเริ่มต้นใหม่ ไปดึงมือที่สี่มาก็ไม่มีความสุขอีกนะคะ มีความรู้สึกว่า ใครก็ไม่ได้ดั่งใจสักคน อยู่กับใครก็ไม่ได้ดั่งใจสักคนนะคะ อยู่กับมือที่สามก็คือแบบ อีนี่ก็จะเอาแต่ตังค์อย่างเดียวนะ ไปอยู่กับมือที่สี่ก็เหมือนกับว่า ถ้าไม่เอาตังค์ให้เขา แล้วเขาจะอยู่กับเราไหมล่ะ อารมณ์นี้ นะคะ มีแต่แบบใช้เงินใช้ทอง นะคะ ทำให้คนรักเก่าคุณเนี่ยคือ ทำงานหนักมากเลย <laughs> ในความสัมพันธ์ นะคะ ต้องยื้อไว้ทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนคุณเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้ <laughs> เป็นคนนอกป่ะ <laughs> นะ คุณเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์มือที่ห้าก็ได้นะ เออ บางคนท่าน หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เก่าเก่ากึก นะ ที่แบบเขาทิ้งคุณไปไปมีมือที่สาม นะ มือที่สามก็เจอคนรักเก่าของคุณทิ้งไปเอามือที่สี่ นะ ก็กลายเป็น ปัญหาระหว่างมือที่สามกับมือที่สี่ ส่วนคุณก็นะ ไม่มีสถานะอะไรในชีวิตของเขา แต่จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า คนรักเก่าคุณเนี่ย เลือกที่จะกลับมาหาคุณนะ คุณเป็น number one น่ะ แม้เขาจะหาใครมาแทนที่คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือสามมือสี่นะ ก็ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ เพราะว่าคนที่อยู่ในใจเขาคือคุณ นะคะ number one ที่จริงอ่ะ number one ที่แท้ทรูอ่ะคือคุณ เห็นไหมคนรักเก่าของคุณเนี่ยเหมือนเจอวิบากกรรมเลยนะ เหมือนดึงความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์เข้ามาแล้วก็ลังเลไง นะ The Chariot เนี่ยรู้นะ รู้ผิดชอบชั่วดีรู้หมดทุกอย่างนะรู้ว่าคนไหนเนี่ยอยู่ด้วยแล้วมีความสุขรู้ว่าคนไหนเนี่ยรักจริงๆนะรู้ว่าคนไหนหวังผลประโยชน์รู้ The Chariot รู้แต่ นะคะไม่เลือก The Chariot เนี่ยนะเหมือนเหมือนไม่อยากจะกลับมาหาคุณทั้งๆที่รู้ว่าคุณก็รักเขา นะคะไม่อยากจะเลือกคุณแต่เลือกไปเรื่อยๆเหมือนไถไปเรื่อยๆอ่ะ นะคะเออ แต่ก็ไม่มีความมั่นคงใดๆเลยนะการงานเขามั่นคงแหละแต่ความรักเขาเหมือนเริ่มไป เริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆหาคนที่จะมาทดแทนคุณเรื่อยๆอ่ะ นะคุณคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เขาไม่กล้ากลับมาในความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะ แต่คุณก็เป็นหนึ่งในใจของเขาคนเดียวแต่เขาก็พยายามหาตัวตายตัวแทน นะเพื่อที่จะมาทดแทนคุณให้ได้แต่มันไม่มีไง เออไปมือที่สี่มือที่สามก็ไม่ใช่มือที่สี่ก็ยังไม่ใช่อีก แล้วยังไงต่อนะคะจนกว่าเขาจะรู้ใจตัวเองนั่นแหละ The Emperor เนี่ยจนกว่าเขาจะรู้ว่า คนที่รักเขาจริงๆ คนที่อยากอยู่กับเขาจริงๆคนที่จะเป็นครอบครัวกับเขาจริงๆเนี่ยนะชีวิตของเขาคือแบบ จะต้องเหนื่อยนะเหนื่อยหลายร้อยเท่าเลยกับการที่ต้องไปเจอความสัมพันธ์ที่แบบเป็น third party รักสามเศร้าไม่มีวันจบสิ้น เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยไม่เติมเต็มเขาเลยสักคนเดียว นะพังหมดเลยเห็นไหมชีวิตครอบครัวพังหมดเลย นะกว่าจะกลับมาหาคุณพอดีใช้งานไม่ได้ นะ พอดีหมดแรงก่อน เตะปี๊บไม่ดังซะแล้วอารมณ์นี้กว่าจะกลับมาหาคุณเพราะว่ามันก็ต้องใช้แผนการมันก็ต้องใช้ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะคะจะมาแต่ตัวก็ไม่ได้ไง เออไปอยู่กับมือที่สามมือที่สามก็จะเอาแต่เงินไปอยู่กับมือที่สี่ มือที่สี่ก็นะคะคือเรียกว่าเหมือนกับไม่ช่วยเหลือไม่สนับสนุนอะไรเขาเลยอ่ะคืออยู่กับใครก็พังหมด นะจะเป็นครอบเป็นครัวกับใครก็พังหมดนะกว่าจะกลับมาหาคุณเนี่ย ก็คงจะหลายโลกอ่ะนะ <laughs> นะคะก็ไม่รู้ว่า เออบางคนท่านบอกว่าโอ้ยอย่ากลับมาเลยนะแต่พลังงานเขาเหมือนส่องส่องดูคุณตลอดเวลา แต่ไม่กล้าเข้าใกล้คุณ เพราะ บางคนบางท่านเนี่ยน่าที่จะมีในเรื่องของการที่แบบคุณหันหลังให้เขาแล้วไง คุณไม่เอาเขาแล้วเหมือนเขารู้เลย เหมือนเหมือนคุณประมาณที่แบบว่ารู้เลยว่าถ้าเขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้คุณไม่เอาอะนะคะ The Devil คุณไม่ชอบความสัมพันธ์ที่แบบเรียกว่า One night stand หรือว่า friend with benefit หรือว่านะคะความสัมพันธ์ที่แบบเรียกว่ามีอะไรลึกซึ้งกัน แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงดูปูเสือกันเลย ไม่มั่นคงต่อกันเลย คุณไม่เอาไง นะคุณเลือกที่จะไปคนเดียวดีกว่า คุณเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนดีกว่า เพราะว่าเขาไม่ให้คุณเลย นะคะ ถ้าคุณจะรักเขาเพียงแค่ฝ่ายเดียวอะนะคุณทุ่มเทเขาเพียงแค่ฝ่ายเดียว แล้วเขากลับมาเนี่ยนะคะ ถามว่าตรงนี้มีอะไรติดไม้ติดมือมาไหม นอกจากกุหลาบใส่แจกันนะคะ เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะพัฒนากับคุณนั่นแหละ แต่ก็รู้สึกว่า The World เนี่ยนะคะ กว่าที่ กว่าที่เขาจะเหมือนกับเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง นะ กว่าที่เขาจะเรียกว่า โอ้โห The Temperance มีระยะทางด้วย คนทางไกลด้วย บางคนท่านคือจากกันไป ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ความรู้สึกยังผูกพันอยู่เนาะ เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเขาไปเจอหลายๆคน แต่ไม่มีใครใช่ แต่ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้เลยอะ สี่ถ้วยเห็นไหม เครียด นะ เหมือน เหมือนเป็นคนที่โหยหาความรัก นะคะ หา หาคนนั้น หาคนนี้มาแทนคุณ แต่ก็ไม่มีใครทดแทนได้สักคนเดียว นะคะ วิบากกรรมเหมือนเป็นวิบากกรรมที่ไม่รู้จักจบสิ้นอะนะคะ เขาจะต้องไปเจอปัญหาของการที่อยู่กับมือที่สามแล้วไม่มีความสุข แล้วมือที่สามเรียกร้องนะ เรียกร้องเงิน เรียกร้องสถานะ เรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างจากเขานะ แถม เอ่อ เขาไปดึงมือที่สี่เข้ามาเพื่อที่จะเหมือนกับว่าจะใช้มือที่สี่เนี่ยนะคะ ในการที่จะเลิกกับมือที่สามนะคะ เป็นเรียกว่าไม้กันหมา แต่เผอิญว่า ไม้กับหมาเนี่ยนะคะ มีความคล้ายคลึงกัน ก็เลยทำให้คนรักของคุณค่อนข้างจะปวดหัวนะ คือเหมือนกับแทนที่จะจัดการมือที่สามคนเดียว แต่ต้องมาเหนื่อยกับการที่จะจัดการมือที่สี่ด้วยนะคะ นี่คือ วิบากกรรมที่จะทำให้คนรักของคุณโคตรที่จะปวดหัวเลย นะ ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะ เดี๋ยวจะไปดึงมือที่ ห้า มือที่หกเข้ามาอีกกว่าจะกลับมาหาคุณนะ คุณเอ้ย ก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเขาจะเป็นยังไงแหละ จะกลับมาหรือเปล่า คุณจะเอาหรือเปล่านะคะ เป็นห่วงสุขภาพเนาะ <laughs> ดูสิ The Sun เก้าถ้วยอ่ะ มีนิสัยของความเป็นเด็กนะคะ มีนิสัยของความที่รักสนุกไม่ผูกพันนะจ๊ะ เออ ชอบดื่มนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าติดดื่ม ติดเที่ยว ติดสนุกสนานนะ ไม่วางแผนการเงินเลยดูสิ มีปัญหาการเงินตลอด ยิ่งเครียดยิ่งดื่มนะคะ ยิ่งเครียดยิ่ง ยิ่งจน <laughs> ยิ่ง ยิ่งดื่มยิ่งจนนะคะ แล้วก็มีปัญหาความสัมพันธ์เข้ามาด้วย เนาะ ก็ คงเป็นกรรมนั่นแหละนะคะ ที่เขาจะต้องชดใช้นะ เพราะว่าเขาเป็นคนสร้างเองไง สร้างตั้งแต่ทิ้งคุณไป ไปเลือกมือที่สาม พอมือที่สามไม่เติมเต็มก็ไปเลือกมือที่สี่ พอมือที่สี่ไม่เติมเต็มก็จะไปหามือที่ห้า หาไปเรื่อยๆ เนาะ เออ ไอ้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเนี่ย เขาได้อะไรอะ ถามหน่อย เขาได้อะไร เขาได้เงินไหม หรือว่าเขาได้อะไร ได้ความรัก ได้ความฝัน ความหวังลมๆแล้งๆ นะ ได้ความตื่นเต้น ไม่ได้เงินหรอก ส่วนใหญ่เนี่ย คือเหมือนกับว่าอาจจะมีในเรื่องของการมีสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ กลุ่มที่แบบติดเซ็กอะไรเงี้ยนะคะ ก็สนุกสนานกันไปเนาะนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ <laughs> นะคะ สิ่งสิ่งนี้มันไม่เข้าใครออกใคร ฉะนั้นนะคะ เมื่อหมดบุญก็อาจจะเจอบาป บาปใหญ่เนาะ อย่างเช่นโรคร้ายรุมเร้าได้เช่นกัน ฟังสนุกสนุกขำๆ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ